สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา unboxing เกมให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ และนี่เป็นครั้งที่ 3 แล้วนะครับ ซึ่งผมก็แกะไปเรียบร้อยแล้วครับ ก็อย่าไปเครียดซีเรียสอะไรกับมันมาก เกมนี้ก็ใหญ่เหมือนกันพอสมควร คนรู้จักเยอะแยะครับ นี่คือ God of War Ascension นะครับ เป็นรุ่น Collector Edition ก็ตัวนี้จะเป็นรุ่นกลาง เพราะว่าจะมีรุ่นใหญ่กว่านี้อีกครับ ดูรอบๆก่อนครับ ก็ Exclusive นะครับ เกมนี้รู้ๆกันอยู่ กว่ารายได้ไปกว่า 5 ล้านเครื่องครับ เพราะเกมนี้ครับ 5 ล้านเครื่อง ที่คนพร้อมจะเสียเงินซื้อ PS3 เพื่อเกมนี้ครับเอาละครับ เราไม่ต้องเสียเวลามาเปิดดูกันเลยดีกว่า ข้างในก็จะมีโมเดลนะครับ เป็นโมเดลของเคโทสโรซาท้าวเทพเรานั่นเอง เดี๋ยวผมจะเอาแผ่นออกมาก่อนนะครับ ซึ่งผมแกะเล่นไปนานแล้วนะครับ ก็เอามาเผยให้ทุกคนได้ดู จะดูเล่นๆนะครับ อันนี้กล่องเกมนะครับ นี่ก็วิธี unbox ของผมครับ คือแกะแค่ตรงนี้ เห็นนะครับว่าซีลยังอยู่ครบ ก็คือแค่ดึงตรงนี้ออกมาแค่นั้นเองครับ เดี๋ยวเราก็ มาแกะแผ่นก่อนตรงโซนแผ่น ครับ ครับ ตัวนี้เป็นโซน 3 นะครับ เราจะเห็นว่ากล่อง จะติดสติกเกอร์ Demo The Last of Us ครับ นี่ครับ แผ่นก็โซน 3 นะครับ ตัวนี้จะเป็น Steelbook ครับ ก็ทำมาหลายเกมแล้ว Steelbook อย่างนี้ เริ่มรู้สึกว่าจะเป็น Uncharted นะครับ Uncharted 3 เกมแรกที่ผมเคยเห็น ถ้า ผิดพลาดก็ขออภัยด้วย นี่ครับ จะเป็น Steelbook เป็นเหล็กนะครับ เราเปิดดูข้างในเลยครับ จะเป็นแผ่น Access นะครับ ของ Demo The Last of Us ซึ่งตอนนั้นมันยังไม่ออก ก็มีที่นี่เท่านั้นนะครับ Demo แล้วก็PlayStation All Star ครับ ก็จะได้เทปซูทตัวละครพิเศษครับสำหรับคนที่ซื้อชุดนี้ ปิดโค้ดครับ ไม่เห็น สิ่งที่เราปิด ได้ยินโค้ดเองนะครับ แล้วก็คู่มือบาบาบาครับ มีเลยมาแนะนำวิธีการเล่น แล้วก็ตัวแผ่นจะให้ดูสกรีนข้างหลังครับ คลิปนี้ก็จะละเอียดกว่าคลิปก่อนพอสมควรนะครับ เอาละครับ ดูตัวแผ่นหนำใจแล้วก็มาดูของแถมข้างในก่อนนะครับ ซึ่งค่อนข้างจะพิเศษพอสมควร ตัวใหญ่ครับ โมเดลเคโซสนั่นเองครับ เดี๋ยวได้ว่าโมเดลก็ ผมก็ดูโมเดลไม่ค่อยเป็น แต่ว่าเนื้องานก็ค่อนข้างละเอียดนะครับ เดี๋ยวมี DLC ข้างใน 2 อันด้วยครับ ดูตัวนี้ก่อน แล้วกล่องก็จะกล่องเปล่าแล้ว กล้องซูมกล่องนะครับ ก็จะมี DLC แค่นี้ครับ DLC ก็ ก่อนนะครับ ก็ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็น แถมอวตาร เดี๋ยวก่อนนะครับ อนาคต DLC ก็อาจจะเป็นของฟรีในอนาคตนะครับ แล้วก็ 24 ชั่วโมง คูณเวลก็ภาคนี้มันมีโหมด multiplayer เพิ่มมานะครับ มา ก็นี่ครับ redeem code ก็ปิดก่อนครับ ถือว่าเป็นของส่วนตัว แล้วส่วนนี้เป็น content อวตารก็เป็นของในโหมด multiplayer นะครับ ก็มี redeem code ปิดครับ ก็เรามา unbox ดูนี่กันดีกว่าครับ โมเดล Kratos จะหาเล่นที่ไหนไม่ได้นะครับ ก็ต้องหาใน PS3 อย่างเดียวเกมนี้ หาให้ดูกันเลยโอ้ เสียงดังลั่นสนั่นเลยนะครับ โอ้แขนต้องต่อต่างหาก เดี๋ยวต้องเอาขึ้นแท่นก่อน ยังไงครับเนี่ย โมเดลก็ ดู ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะครับ เท่าที่เราจับดู นะครับมันจะตั้งท่าไหน อาจจะไม่ค่อยแน่นหนาเท่าไหร่ ชิ้นส่วนแขนครับ ค่อนข้างติดกันมาแน่นหนา พอสมควร นี่ครับ ถูกหรือเปล่า ข้างนี้เข้าข้างนี้ <laughs> ผิดครับ โอ้ <laughs> สงสารนิดนึงครับ มือไม้สั่นนะครับ ออกกล้อง ทุกคนดู นี่ครับ ส่วนตัวภาพตรงนี้ก็จะขยับได้ แล้วมาขยับได้นิดหน่อยเพราะมันเป็นพลาสติกครับ นิดหน่อยครับโหเม่งๆ ดูหน้าตาก็ค่อนข้างน่าละเอียด พอใช้ได้ครับ น้ำหนักก็ถือว่าไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ ไม่ถึงโลมั้งเนี่ย <laughs> เอาละครับ อ๋อ นี่ ก็ของแถมทุกอย่าง นี่ครับ ทั้งหมดก็รวมก็มีทั้งหมดแค่นี้แหละครับ ก็มันจะมีตัวใหญ่กว่านี้นะครับ จะแถมโมเดลอีกตัวหนึ่งตัวนั้นก็ราคาจะสูงกว่านี้ ค่อนข้างเยอะนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณทีมงานคุณบันนะครับ คุณมิสเตอร์บันนะครับ ที่มาเป็นให้เกียรติเป็นช่างกล้องให้กับเรา นี่ก็เป็นคลิปที่3แล้ว ก็มีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยด้วยครับ ขอบคุณครับ